สวัสดีครับวันนี้ผมนำโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับผมเป็นเครื่องพ่นยาลูกลอยนะครับผมตัวนี้ดียังไงนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ เราสั่งทำมามีที่เก็บด้ามนะครับหนึ่งมีที่เก็บด้ามนะครับสองเป็นคาบูลูกลอยนะครับสตาร์ทง่ายนะครับสามเอ่อรุ่นพิเศษนะครับเอ่อเป็นลานดึงเบานะครับสตาร์ทง่ายนะครับ ตัวนี้ลูกสูบสามสิบสี่มิลนะครับลูกสูบจะใหญ่ที่สุดในตระกูลเจ็ดหกเจ็ดนะครับผมแล้วก็สุดท้ายตัวไกเร่งนะครับ ตัวนี้นะครับผมไกเร่งจะเป็นไกเร่งพิเศษนะครับดูนะครับเห็นไหมจะไม่เหมือนตัวรุ่นทั่วไปที่มีแค่ตัวตัวไกอย่างเดียว ตัวนี้มีไกเร่งตัวกรอบอย่างดีนะครับผมตัวสวิตช์ดับคือดูดีหมดปั๊มทองเหลืองนะครับเครื่องยนต์ดีคอยคอยไฟคาบูดีนำเข้ามานะครับมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับผมพิเศษวันนี้นะครับถ้าลูกค้าซื้อในวันนี้นะครับรุ่นมีที่เก็บด้ามนะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมส่งนะครับแถมฟรีนะครับหน้ากากนะครับหน้ากากไว้พ่นยาตัดหญ้านะครับพร้อมเป็นสองชิ้นนะครับสามารถไว้พ่นยาก็ได้ตัดหญ้าก็ได้นะครับมีกรองสามารถเปลี่ยนกรองได้นะครับชุดนี้สามร้อยเก้าสิบ บาทเราแถมให้ฟรีเลยนะครับผมลูกค้าก็จะได้เครื่องไปพร้อมหน้ากากนะครับจำนวนจำกัดนะครับถ้าสนใจก็สามารถสอบถามสั่งซื้อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ